โอเคนะครับผมนะครับก็ ฮ่า ถ้าใครได้ดู live stream เมื่อคืนนะครับก็จะรู้ว่า วันนี้มีเกมเฮดลง ก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่าเออลืมทัน <coughs> ก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Parasite Evil นะครับ เกมนี้เป็นเกมใน Steam นะครับ ราคา สองร้อยยี่สิบ บาทมั้งถ้าจะไม่ผิด นะครับ ก็ไปหาซื้อมาเล่นได้นะครับ นี่พูดข้ามทำเพลงเราไปกันเลย เอาเป็น ปานกลางแล้วกัน ก็ขออนุญาตกดข้าม intro เลยนะฮะ
ここは、ます。でもそうだね。あ、あ、
โอ้โห
肉、あの化け、いえ。
โอเค เอาล่ะ ที่ผมกดข้ามนะครับ ในเรื่องก็จะประมาณเอ่อ เรานะครับ ตัวเรา เดี๋ยวนะ กด โอเค นะครับ ตัวเรา โดนระเบิด โดนท่อแก๊สระเบิดนะครับ เมื่อสติ หมดสติ นะครับ นึกว่าตายไปแล้ว อยู่ดีตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลพร้อมกับ นางเอกของเรานะครับ โดยอยู่ดีก็มีเทวี เปิดขึ้นมาแล้วบอกว่า เราเป็นตัวทดลองที่ผิดพลาดอะไรสักอย่างนะครับ มีแค่นั้นแหละในเรื่อง ก็คือเราต้อง
ドア
หาทาง
開けられないの？
รักษาเธอคนนี้
どうしよう。
ที่เป็นตัวทดลองเหมือนกันกับตัวเรา
使えそうなものがあるか。
อืม ไฟฉาย
じゃあ他に。
กด item item มันกดยังไงนะ <laughs> ไม่ได้ใช้นะ ไม่ได้เล่นนานนะ เอ่อ กด เอ้ย นี่แดดไม่ใช่
気をつけてね、おじさん。
อันนี้แท็บเล็ต อ๋อ เรายังไม่มีฐานใช่ปะ รายชื่อผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในเหตุการณ์ ไฟไหม้อาคาร ฝังเว่ย ผู้ป่วยห้าสิบ คนอื่น
え？
ล็อกพิก
鍵は。
อ๋อ เดี๋ยวนะ นี่แล้วกดใช้ item กด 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 interact ยังไงนะ เดี๋ยว มัน มันกดยังไงวะ กด กดไฟฉาย กดตัว ตัว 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 ตัวอะไรวะ E สลับรายการ ใช้ item ด้านซ้าย อ่ะ ใส่แบตเตอรี่ อ่ะ นั่นแหละประเด็น ใส่ยังไง อ่า ลืมวิธี อ๋อ control โอเค
おじさん、
โอเค
やったね。
คุณลุงสำเร็จแล้วนะ โอเค มาแผนที่ก่อน ข้อเสียของเกมนี้เลยนะครับ คือแมปมันกว้างมาก และถ้าคุณจำทางไม่ได้ก็เตรียมตัวแตกนะครับ
病院である以上、
อันนี้ พูดไปเลย
静かだね。
แบตเตอรี่
その変な肉の塊の横にピストルがあるよ。
นี่ นี่มันปืนนี่อะฮะอะฮะ ที่บนผนัง เยี่ยมเลย ตอนนี้เราสามารถต่อสู้กับสัตว์ประหลาดได้แล้ว แต่ว่าก้อนเนื้อนี่คืออะไรอ่ะ อือฮึมีการเขียนให้ดูด้วย อ่ะ โอเค สิ้นหวังจิตสำนึกของฉันเริ่มแปลกไป แม้ว่าฉันจะไม่ได้พบเสียงจากเสียงในขณะนี้ แต่มันก็ค่อยกัดกร่อนฉัน ฉันคิดว่าจะกลายเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดพวกนั้นในไม่ช้า แต่แทนที่จะกลายเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวเขาจบชีวิตตัวเองดีกว่า โอเค
なんて書いてあるの？
เจ้าของปืนปิดชีพตัวเองง่ายๆ
わかっ。
อ๋อ ผมลืมพูดนะครับ ตัวเรานะครับ โดนปรสิตก็จริง แต่เหมือนว่า อันนี้สายกลายพันธุ์ เรามีภูมิคุ้มกันนะครับ และทาง ทางนางเอกเรา ถ้าเกิดอาการ
廊下から
เราต้องมีอะไรด้วยกับเธอนะครับ
足音がするけど、聞こえた？うん。
แต่ช่วงแรกๆด่านไอ้ชั้นบนเนี่ย
この音。
ไม่รู้ ไม่สนไปละ อันนี้เป็นทริคนะครับ ถ้าจำแมปได้ ห้องนี้มันจะมีแน่เกมสมัยเก่า
おじさん、
เข้า interact ห้อง
やったね。
มันจะหยุดเวลาไว้ นี่ห้อง ห้อง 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 ห้องนี้ ห้องนี้นะ มันเข้าห้อง อ๋อ ผมลืมพูดเลย อ่า อันนี้ครับ ค่าแต่ละค่านะ เรามีหัวใจนะ เลือด ไฟฉาย แล้วก็ตัวข้างล่างนะครับ ทางซ้ายล่าง สเตมิน่านะ เก็บของ ลืม reload กระสุน อันนี้ต้องไปเอารหัสมาก่อน อยู่ไหนว่าจำไม่ได้ ข้างนอกนี้เขาตักแตกตักแตกกันดีเว้ยเสียงมันมาทางนี้อ่ะ เอ้ย ไม่สนเว้ย จุก จุก นั่นนั่นนั่นเสียงมันอยู่ฝั่งฝั่งขวาดีกว่า
静かだ。
โอเค กระสุนปืน แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ โอ้โห โอ้ย stamina หมด ช่วงแรกจะปัญหาอย่างนี้นะครับ stamina น้อย หืม ดูมันจะเป็นกระดาษที่ฉีกขาดครับ
何と書いてあるの？
ฉันไม่รู้มันเขียนอะไรอยู่ มีกล่องเครื่องมือ มันคือ สาม ไม่มีข้อมูลอะไรเกินไป
欠けた部分を見つけない限り読めないでしょう。
โอเค รหัสกล่องเครื่องมือนะฮะ วิ่งบ่อยๆก็ไม่ได้ เหนื่อย เอ๊ะ เราต้องไปฝั่งโน้นนี่ ทิกนะครับ เข้าตู้นะ เพิ่ม stamina ไว้ อันนี้เป็น trick นะ
静かだね。
เฮ้ย นี่แหละ Energy Drink ของดี
この音、
ทำไมเสียงมันเดินอยู่ข้างๆเลยวะ
あの化け物たちだ。
ข้างนอกนี่หว่า อ่า เราต้องเอา เอ่อ เออ กล่อง รหัสกล่องเครื่องมือมาเอาไขควงแล้วเปิดตรงนี้นะ มันดูแมปยังไงนะ นี่นี่นี่ ดูแมปยังไงวะ มันดูแมปยังไงอะ ลืม อันนี้ point upgrade ครับ ลืมจริงๆ ดูแบบไงวะ อ๋อ นี่ไง ตัว คิว ห้องนี้ ห้อง อ่ะ บอกเลยนะครับ อันไหนที่เป็นขึ้นเนี้ย ขึ้น ขึ้นแบบเนี้ย สีเหลืองเนี่ย คือเรายังไม่ผ่านนะครับ ของยังเก็บไม่หมด เราต้องไปชั้นแปดละ ทำไมเสียงมันอยู่ทางนี้วะ แล้วอยู่ดีเดินไปทางขวา เสียงเมื่อกี้อยู่ทางซ้าย อะไรวะ โอเค ลงชั้นล่าง
もう走れないの。
ฉันวิ่งต่อไปไม่ไหวแล้ว แล้วกัน นี่คือป้ายบอร์ดนะ ลองหาห้อง แล้วไปขังตัวเองอยู่ดีกว่า
うん、気をつけてね、
ความคิดที่ดี
おじさん。
ไอเทมชั้นแปดครับ ของชั้นแปด
うん、
อ่า เซฟ
おじさん、ちょっとここで休もう。
เข็มฉีดยา โอเค ในห้อง save นะครับ เราจะทำการ เพิ่มแต้ม skill ได้โดยการที่เราต้องมีอะไรกับตัวละครหญิงของเรานะครับ ตัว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 นางเอกอะฉันล็อกประตูแล้วซ่อนอยู่ที่นี่ โอเค
これなら
ยุนชิน
あの化け物たちも
โอเคสัตว์ประหลาดไม่สามารถเข้ามาได้แล้ว
全身の震えが今も。おじさんは
ถ้างั้นเราขอตัดฉากสักครู่
怖くないの？
เอาล่ะ เมื่อมีอะไรกับยุนชินเสร็จนะครับ เราจะได้ค่าแต้มสถานะ แล้วก็ตัวยุนชินจะขึ้นสถานะความต้องการมานะครับ ก็คือถ้าหลอดนี้ใกล้หมดเราต้องมามีอะไรกับเธอนะครับ ไม่นั้นเธอจะกลายเป็นสัตว์ประหลาด มา กดแท็บขึ้นมา
気をつけて、
แล้วเมื่อมีอะไรกับเธอแล้วเราจะได้ค่า point นะครับ
すぐ近くにいる。
point skill มาก็อันดับแรกนะเราต้องทำการอัพ regen regen stamina อ่านี่ อันนี้เมื่อเข้าตู้นะครับ จะทำการ regen เร็วขึ้นนะครับ อันดับแรกนะเราทำการ
気をつけて、すぐ近くにいる。
เอาที่เป็น regen มากขึ้นนะ stamina แล้วก็ฟื้นฟูความแข็งแกร่ง stamina regen หลอด stamina เพิ่มขึ้น เอาแบบ regen เยอะๆไปเลย ช่วงแรกก็ประมาณนี้ครับ เราจะทำการจุกบ่อยๆ เราจะไม่ค่อยได้สู้มอนหรอก เฮ้ย ใครมันเข้าประตูมาวะ เฮ้ยจะไปมอน
おじさん、
อืมลืมไปตรงนี้มันมีมอน
しっかりして。
แทงเข็มก่อนไม่ค่อยอยากเล่นมันเท่าไหร่
おじさん、
เอ
このままじゃ危険よ。
เคลียร์ห้องนี้
やはり先に薬を探して治療しよう。
โอ้ stamina หมด นี่ซ่อนตัว heal stamina โอเค เท่านี้ละ โอเค ห้องนี้เคลียร์ ลงข้างล่าง ไปห้องน้ำ stamina หมดเร็วจริงๆ
気をつけて、すぐ近くにいる。
เล่นด้วย ตรงซ่อนมันอยู่ไหนวะอ้า โอ้ยโดนจะได้
しっかりして。
เออเอาเข้าไปเออเอาเข้าไป เอางี้แหละ
おじさん、
ไขมันอย่างงี้แหละ
薬を探した方がいい。
โอ้โห แม่นซะด้วยไงเราอะ เอาชิบหายละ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 ชิบหายแล้ว <coughs> หายตัว จุกเมื่อกี้น้ำลายลงคอเลย โอเคมา เติมฐาน
この音、あの化け物。
โอ้ยได้แต่เงินโว้ยขอกระสุนหน่อยได้มา โอเค เงินอีกแล้ว โน้ตนะครับ หลังจากที่ฉันค้นพบมันนะฮะฉันตัดสินใจเขียนบันทึกประจำวัน ซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับฉันใน อนาคตนะฮะสุนัขของฉันที่เห่าอยู่ทุ่งนา อะไรครับเนี่ย ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เสียงมันเคยได้เดินข้างนอกปะ
この音、
เฮ้ยมันจะมา
あの化け物たちだ。
โอ้มึงเสือกลึกถูกห้องอีก ยิงนะ ชิปหายแล้วไปละเฮ้ย ห้องน้ำ เนี่ยมันน่ารำคาญตรงนี้แหละแมปเนี้ย เกม แมปเกมเชี่ยนี่ จุกมันไม่พอต้องมาจำแมปอีก โอ้โหเสียงระทึก
この音、あの化け物たちだ。
กูยิงนะ ข้างนอกมันเดินอยู่สองตัวเลยนี่ มันเอาหมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ก็คือ จะครึ่งหลอดแล้วอ่ะ คือค่าค่านี้ของยุนชินจะครึ่งหลอดแล้วอ่ะ โอ้มึงจะมาทุกตัวไม่ได้ปะ
気をつけて、すぐ近くにいる。
ไม่ได้ไปสักทีหรอก
おじさん、やったね。
มันจะไม่ได้ไปไหนกันนะดิ อ่ะฮะ ฉันวางเงินเดือนสำหรับเดือนนี้ไว้ในล็อกเกอร์ ส่วนบริษัทรหัสผ่าน คือ
倒した。
ยอมใช้เลยครับกระสุนเนี่ย มาบ่อยเหลือเกิน อ้อหอต้องไปหาคีย์การ์ด
それじゃあ。
อะไรนะ ในห้องนี้คีย์การ์ด ห้องข้างล่าง โอเค อันนี้ห้องคีย์การ์ด โอเค นี่ห้องคีย์การ์ด อันนี้ห้องล็อกเกอร์ ทางนั้นลงไปข้างล่าง โอ้ my goodness เดี๋ยวนะ ขึ้นมาทำไม ไม่ขึ้น เราจะลงล่าง กระสุนยิ่งมีน้อยๆอยู่ เลิกมาบ่อยกันได้ไหมอะ
この音、あの化け物たちだ。
ขอดูแป๊บนึง อ่า ห้องนี้ ใช่ อันนี้ห้องเซฟเรา เอาใช่ไหมมึงเอาใช่ไหมมึงเอาใช่เปล่า
一体始末した。
โหลดแป๊บ
どうした？
เปิดไม่ได้เพราะไม่มีกุญแจ
うん。
เข้าห้องพวก
鍵かかった。
<laughs> ไม่มีกุญแจเข้าไม่ได้
気をつけて。
เฮ้ยห้องนี้เข้าได้ใช่ ฮะ น่าจะเราตรวจสอบคนไข้ ล็อกจากภายนอก
なんで？なるほど。
ห้องพวกนี้ถูกเชื่อมด้วย เชื่อมต่อกันอยู่ โอ้ โอเคดวงตาไปฝั่งโน้น
開いた。
เปิดไว้ โอ้โห จุกครับจุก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 
開いた。
เปิดประตูไว้เอาไปจุก อ๋อ อันนี้ มันจะโผล่มาตอนที่เราโดนแสงจากกล้องวงจรปิดนะครับ ที่มันขึ้น
開いた。
โอ้ย
開いた。
โอเค เช็ค เหลือแต่ห้องเนี้ยที่ไปไม่ได้ โอเค ออกไปห้องน้ำหญิง พยายามนะครับ หามาทุกห้องนะ เราจะไม่ต้องกลับมาบ่อย จำแมปให้ได้ โอ้โห เสียงตีนหนักซะด้วยนะพี่ Reset regen stamina เอง ลิฟต์ใช้งานไม่ได้ พลังงานไม่มี
そういえば。
ปุ๊บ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 อ่าเดี๋ยวนะ อ่า เราต้องขึ้นนี่ วิ่งไปเข้าห้อง save เติมพลังงาน ให้หยุนชิน ซื้อของ โอเค ไป
気をつけて。すぐ近くにいる。
อืม ไม่โดน ชีพหายแล้ว แป๊บนึงนะ โอเค ไม่ไม่พวกพี่ๆทั้งหลาย อย่าเพิ่งตีผมนะ <laughs> อ่าแบตก็หมด ทำลาย เซฟ
おじさん、
โอเคเดี๋ยวผมก็ตัดก่อน
ちょっとここで休もう。
เติมพลังงานให้หยุนชินแป๊บนึง โอเค มา เดี๋ยวนะ ทำการอัปเกรด regen stamina เดี๋ยวนี้ ก็ stamina ด้วย อันนี้คือ อ๋อ เอฟเฟกต์อันนี้เพิ่มขึ้น
この音、
เรายังไม่ใช้เรายังไม่จำเป็น
あの化け物たちだ。
เราอัด stamina เยอะๆไว้ก่อน โอเค เต็มหลอดแล้วมั้งน่ะ เรียบร้อย วิ่งทั้งวันอะบอกเลย อ่า เราต้องลงไปชั้นไหน ใช่ เราต้องลงไปอีกชั้น เราต้องลงชั้นเจ็ด แม่งเอ้ย มันจะมาอีกแล้ว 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 เฮ้ย ไม่เห็น ได้ไง เออ เราจะซื้อของไม่ใช่เหรอ ลืม เออ ช่างมันเถอะ บอร์ดรักษา เครื่องดื่มชูกำลัง
開いた。
อืม ตรงเต็มหน้าเลยนะ กล้องวงจรปิดนะ
開いた。開いた。
พี่จะเข้ามาในห้องไม่ได้ พี่ ผมผิดไปแล้ว ไอพี่บึ้ม ตายยากนะครับ แต่เท้าจะหนัก
開いた。
ได้ยินเสียงแต่ไกล เออว่ะ ลืมไม่มี ยังไม่มีแผนที่ด้วยว่ะ ทิกทิกเป็นทิก เติม stamina ไว้ อ่า เอ้ย ลืม ต้องเปลี่ยนเป็นฐานด้วยว่ะ ใช้ใช้ขวด stamina อย่างเดียวไม่ได้ late game เนี่ยสนุกบอกเลย ขวด stamina เนี่ย ใช้กันสนั่นอะ โอเค ประตูเปิดไม่ได้ ไอเราก็ลืมไง ไม่มีแผนที่ไง เปิดอย่างเดียวเลยแผนที่เนี่ย
この音、
เสียงตีนมาแต่ไกลเลยนะพี่
あの化け物たちだ。
อุ้ยเกือบ ทางลงมันมีทางเดียวซะด้วย โอ้โอ้โอ้เย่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 เข้าสู่ ฮะ นี่มาซ่อนใต้เตียงอ๋อซ่อนหลังม่านนี่เอง ไปพี่ไปไปพี่ อ่า
気をつけて、すぐ近くにいる。
ได้โน้ตนะครับ อะไรวะเนี่ยไม่แปลกูด้วย อ่า survival critical อะไรสักอย่าง เอ้ยแผนที่ ฮ่าฮ่าฮ่า ห้องน้ำชาย โอเค
この音、あの化け物たちだ。
เอาล่ะ puzzle ที่สุดแสนจะ เหี้ยเหี้ยมากๆบอกเลย โอเค
おじさん、
โอเค
やったね。
เปิดประตูหนึ่งบาน ให้มอนวิ่งเข้ามาเล่น ยาเสริมพลัง โอ้พลังงานจะหมด เราเอาถึงห้องเซฟอีกสักห้องหนึ่งแล้วก็อันนั้นแล้วกัน ทำไมเสียงตีนมันหนักจังวะ แหม รู้ดีซะด้วยว่าผมอยู่ห้องนี้ ออกไปก่อนพี่ออกไปก่อน โอเค
この音、
โอ้ย
あの化け物たちだ。
ตกใจนึกไม่ออก โอเคถึงห้องเซฟแล้ว โอเคนะครับก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกม Parasite Evil นะครับ ก็กว่าจะลงไปถึงชั้นหนึ่งนะครับเพิ่งถึงชั้นเจ็ด และของยังไม่ครบด้วย <laughs> ต้องมาเก็บของอีก นะก็คงอีก สักพักใหญ่ๆก็จะจบเลย ใหญ่มากๆเลย
この音、
แบบ
あの化け物たちだ。
นานอะ โอเค เจอกันใหม่ part หน้า โชคดี บาย